สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมตอนนี้นะคะ เธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวค่ะกำลังจะ bye bye จอไปแล้วนะคะ ก็มีเหตุการณ์โอ้โหน่าตื่นเต้นขึ้นมาอีกนะคะแหม อันนี้ละครมากๆเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อจี้ชิงนั้นถูกลักพาตัวไปค่ะแหมเป็นเรื่องราวสังคมของคนทำงานในเมืองก็ยังมีเรื่องของการลักพาตัวไปอีกนะคะ แต่ที่เห็นในตัวอย่างนะคะ ก็คือหันถิงนั้นตกลงมาจากอาคารค่ะ เพราะว่าตอนที่ไปช่วยจี้ชิงของพวกเรานั่นเองแล้วก็หันถิงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ อยู่ในอาการโคม่าเลยนะคะโอ้แต่ละหลังจากที่จี้ชิงถูกลักพาตัวไปค่ะหันถิงก็ตกลงมาจากอาคารนะคะณจุดนี้ก็คือเขาหมดสติไปซึ่งในใจของจี้ชิงนั้นนะคะโอ้โหค่ะที่จากดื้อรั้นอะไรเงี้ยก็มาเห็นสภาพนี้ของหันถิงแล้วก็แบบน่าจะกลับตัวกลับใจได้ในฉากนี้แหละนะคะโอ้เกือบจะเสียชีวิตของแฟนหนุ่มไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจี้ชิงนั้นก็ได้เห็นถึงความให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับตัวของเธอแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเธอต้องเป็นฝ่ายให้บ้างนะคะก็ไม่ต้องไปรอคำตอบแล้วว่าหันถิงนั้นจะรักเธอหรือเปล่าเพราะทำให้ขนาดนี้แล้วนะคะจี้ชิงเองนะคะจริงๆแล้วก็เป็นผู้หญิงที่รักหันถิงอย่างสุดซึ้งเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่ามันมีลักษณะนิสัยบางอย่างของเธออยู่ โอ๊ยบอกไม่ถูกหน้าหยุมหัวเหมือนกันนะคะแต่ก็ถ้าเรามองพยายามมองหลายๆรอบๆด้านๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจี้ชิงทำไปอย่างนี้อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะเกินไปในบางจุดแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นนิสัยติดมาตั้งแต่นานแล้วซึ่งนิสัยนี้ก็ทำให้เธอนั้นประสบความสำเร็จด้วยนะคะของการที่แบบมีความมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองนะคะมีความดื้อรั้นอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งไอ้ก่อนหน้านี้นะคะมันก็มีฉากดราม่าไปเนาะก็คือทั้งคู่ก็คือจี้ชิงกับหันถิงนั้นก็แบบโบกมือ bye bye กันนะคะโดยที่หันถิงไม่ได้ต้องการจะเลิกแต่ว่าจี้ชิงนั้นเลิกแล้วก็ไปต่างประเทศอีกด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าจี้ชิงเองก็มีความเข้าใจว่าหันถิงนั้นใช้ตัวของชิงเฉิงบริษัทของจี้ชิงนั้นเอามาจัดการกับหานหยวนแล้วก็ฉางเหอก็เหมือนเป็นหมากตัวหนึ่งนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้นางเอกนั้นเข้าใจว่าโอ้มันเป็นเรื่องยากมากเลยที่เธอจะเชื่อว่าหันถิงนั้นรักเธออย่างแท้จริงนั่นเองนะคะแต่จริงๆแล้วตัวของจี้ชิงเองมองในมุมของผู้หญิงเนี่ยตัวเธอก็รักหันถิงอยู่ในใจนั่นแหละเอาง่ายๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วตัวของจี้ชิงอ่ะได้ทิ้งต้าหวงเอาไว้ได้เพื่อนๆจำได้ไหม <laughs> ได้ทิ้งต้าหวงเอาไว้ให้กับหันถิงอ่ะอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะคะเพราะว่าหันถิงนั้นก็เคยพูดกับนางเอกของพวกเราว่าเขาเหงาจังเลยนะคะแล้วก็มักจะใช้เวลาในช่วงของปีใหม่แบบตรุษจีนอะไรเงี้ยมักจะอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะนางเอกทิ้งต้าหวงเอาไว้ให้นะคะเอ้ยตายแล้ว ซึ่งณจุดนี้ก็เหมือนเป็นการส่งข้อความว่าก็ไม่ได้อยากจะจากไปหรอกนะ แต่ว่าก็ไปดีกว่าประมาณนี้นะคะ ณจุดนี้ก็คือเต้าหวงแมวตัวนี้ค่ะ ก็เป็นอะไรที่พระเอกของพวกเราก็เลี้ยงมาเป็น 10 ปีเลยนะคะ ในเวอร์ชันละครนั่นแหละค่ะ ก็จุดนี้นะคะ ไม่เพียงแค่ว่าทางด้านจี้ชิงนั้นต้องการจะเก็บเต้าหวงนั้นไว้กับหันถิง แล้วก็จะปล่อยให้เต้าหวงนั้นแบบคือณจุดนี้มันเป็นจุดเหมือนกับพิสูจน์ความรักของนางเอกของพวกเราก็ได้เหมือนกัน แต่มันจะต้องเป็นระดับค่อนข้างลึกอยู่ <laughs> ค่อนข้างลึกของหันถิงที่จะต้องแบบรู้ว่าโอ๊ยแต่แล้วตัวของจี้ชิงนั้นก็มีความอาลัยอาวรณ์เขาอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะหันถิงนั้นนะคะถ้าให้เลือกระหว่างต้าหวงกับจี้ชิงเนี่ยแทนที่เขาจะเลือกอยู่ที่บ้านกับไอ้เจ้าต้าหวงเขาก็ไปหาเมียไปหาจี้ชิงที่เยอรมันดีกว่า <laughs> แล้วตอนไปตอนแรกใช่ไหมไปขอคืนดีแต่ก็ถูกปฏิเสธนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ มันมีฉากนี้เข้ามาด้วยนะคะ จี้ชิงนั้นถูกลักพาตัวแล้วก็ถูกคุกคามโดยตัวละครที่ชื่อว่าจูโฮอี้นะคะ ทันทีที่แบบกลับมาที่ประเทศจีนทีนี้ทางด้านของหันถิงพอรู้ค่ะ ก็เอาไปเลยเอาเงินไป 20 ล้านหยวนจะไปเขาเรียกว่าเรียกค่าไถ่เนาะเอาไปไถ่ตัวนางเอกของพวกเรานะคะ ทีนี้เขาอะคือยังไงดีเสียเงินไม่เป็นไร แต่ว่าดีกว่าที่จะเสียจี้ชิงให้ได้รับอันตรายใดๆ เพราะว่าตัวของเขาเองนะคะ เพราะว่ามันก็มีส่วนกับตัวหันถิงมากๆ เช่นเดียวกันที่ทำให้จี้ชิงนั้นถูกลักพาตัวไปนะคะ ทีนี้ในขณะที่แบบนัวเนียนัวเนียกันอยู่นะคะ หันถิงก็ตกลงมาจากอาคารพร้อมกับจูโฮอี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าในตอนนั้นกำลังจะช่วยจี้ชิงนะคะทำให้หันถิงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ ก็อยู่ในอาการโคม่าค่ะ ณจุดนี้ทำให้นางเอกของพวกเรานี่ก็เริ่มคลั่งประมาณว่าแต่แล้วฉันจะสูญเสียหันถิงหรือเปล่านะคะ แล้วในที่สุดเราก็แบบมีฉากหวานๆนะคะ ก็มีการพูดคุยกับผัก <laughs> ผักก็คือหันถิงอะไรประมาณนี้ทำให้หันถิงก็ได้รับรู้ถึงความรักของจี้ชิงอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ดูในตัวอย่างนี้ตอนอย่างนี้หวานยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ แต่ก็เห็นว่าน่าสนใจดีนะคะ แล้วก็หันถิงเองก็แบบดีใจเนาะ ก็ได้สติประมาณว่าโอ้ยตอนแล้วเห็นจี้ชิงนั้นอยู่ที่จีนกลับมาหาเขาแล้วด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เลยดูแบบมีความสุขเข้าไปใหญ่นะคะ จากฉากนี้ก็คงจะทำให้ใส่มาเพื่อให้พระนางนั้นแบบได้มาคืนดีกันอย่าง 100% นั่นเองนะคะ พวกเราก็รอดูนะคะ มาที่ตัวของ เหตุการณ์ที่ว่าทำไมจะต้อง จูโฮอี้ทำไมจะต้องไปลักพาตัวจี้ชิงนะคะ ถ้าเราพูดถึงเหตุการณ์นี้เราก็ต้องมาพูดถึงบริษัทก่อนนะคะ คือบริษัทของจี้ชิงเนี่ยที่เข้าร่วมกับทางหันถิงนะคะ เรียกว่าบริษัทเก่าคือชิงเฉินเทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในด้านนวัตกรรมนะคะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาของ ของเมืองใหญ่ในจีนนี้เลย บริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะวิจัยแล้วก็พัฒนาอุปกรณ์นะคะ เหมือนกับหลอมกระดูกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ในวงการการแพทย์เลยนะคะ การกำหนดนะคะ การกำเนิดของอุปกรณ์นี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีทางการแพทย์เท่านั้น แต่ว่ายังเป็นนะคะ สัญลักษณ์ของความท้าทายต่อขีดจำกัดของมนุษย์อีกด้วยค่ะ ก็โอ้โหประสบความสำเร็จนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้ค่ะมันก็มีเรื่องราวเบื้องหลังความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ไม่ค่อยมีคนที่รู้จักอยู่เสมอนะคะ ประสบการณ์ของจางเฟิงเหมยเนี่ยแหละค่ะ เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เขาเป็นคนมีความสามารถค่ะ นี่ตัวละครจางเฟิงเหมยนั้นนะคะ ปกตินี่ก็เป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาดูแลงานบ้านแล้วก็ดูแลครอบครัวอยู่นะคะ ก็วันแล้ววันเล่าค่ะ บังเอิญว่าเธอนั้นได้ยินข่าวเกี่ยวกับอุปกรณ์หลอมกระดูกใหม่ของทางชิงเฉินเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ อ้างว่าสามารถจะปลูกฝังวัตถุในระดับนาโนเนี่ยเข้าไปในกระดูกได้ผ่านจากการผ่าตัดนะคะ โดยที่จะให้มีแผลน้อยที่สุด แล้วก็ทำให้มีประสิทธิภาพในการฟื้นตัวของกระดูกเลิศๆค่ะ ทำให้จางเฟิงเหมยนั้นนะคะ เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีของวงการนี้นะคะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ตัวเองเห็นแล้วว่าสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้นะคะก็ทำให้จางเฟิงเหมยเนี่ยตัดสินใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมและในที่สุดก็มาค่ะ สมัครเป็นอาสาสมัครสำหรับทำการทดลองทางคลินิกนะคะ ทีนี้สำหรับจางเฟิงเหมยแล้วการตัดสินใจเป็นอาสาสมัครนั้นไม่ใช่เรื่องหุนหันพลันแล่นค่ะ เพราะว่าตัวของจางเฟิงเหมยเองก็ป่วยเป็นโรคกระดูกเรื้อรังมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็การที่ได้ทำงานบ้านแล้วก็เลี้ยงลูกในแต่ละวันนั้นส่งผลเสียต่อร่างกายของตัวเองนั้นอย่างหนักเลย ซึ่งเธอก็หวังว่าด้วยความพยายามนี้นะคะ มาเป็นอาสาสมัครแบบนี้เนี่ยตัวเองนั้นนะคะ ไม่เพียงแต่จะมีส่วนช่วยสนับสนุนความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังช่วยปรับปรุงปัญหาสุขภาพนะคะ ที่มีมายาวนานของตัวเองด้วยนะคะ ณ จุดนี้ก็คือจางเฟิงเหมยนั้นมีความหวังอันลิบหลีอยู่ในใจค่ะ ความปรารถนาที่จะหลีกหนีจากความเจ็บปวดแล้วก็โรคร้ายที่เป็นอยู่กลับมาสู่สภาวะแห่งความมีชีวิตชีวาแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จางเฟิงเหมยนั้นไม่รู้ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ คือในขณะที่การทดลองทางคลินิกดำเนินไปเรื่อยๆ เธอก็ค่อยๆค้นพบว่าไอ้อุปกรณ์หลอมรวมกระดูกนั้นไม่เพียงแต่ทำให้กระดูกของเธอแข็งแรงขึ้นเท่านั้น แต่ว่ายังทำให้เธอได้รับความมั่นใจแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่แบบมาและกลับมาแล้วนะคะ พลังชีวิตค่ะ สภาพร่างกายของเธอค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ชีวิตของเธอที่มืดมนเมื่อก่อนนี้ เนื่องจากความเจ็บป่วยก็เริ่มค่ะ ความสดใสเริ่มมาสาดส่องนะคะ การตัดสินใจโดยไม่ตั้งใจนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เธอได้เห็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น ยังทำให้ตัวละครตัวนี้นะคะ จางเฟิงเหมยนั้นมีมุมมองใหม่ ในการใช้ชีวิตอีกด้วย แล้วก็เริ่มต้นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ไม่เคยมาก่อนค่ะ ทีนี้นะคะต่อมาค่ะการผ่าตัดในเคสนี้นะคะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นตามที่คาดหวังเอาไว้ และจางเฟิงเหมยก็กลายเป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกๆเลยที่ได้รับอุปกรณ์หลอมกระดูกนี้เข้าไปนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะหลังการผ่าตัดไม่นาน ร่างกายของเธอเริ่มมีปฏิกิริยาแปลกๆนะคะ อาการปวดเนี่ยมันแย่ลง ข้อต่อเริ่มแข็ง แล้วก็การเคลื่อนไหวเริ่มติดขัดค่ะ อาการป่วยที่ไม่คาดคิดเหล่านี้ทำให้เธอแล้วก็ครอบครัวนะคะ ที่แบบไม่ได้ให้ความระมัดระวังมากมากนักสำหรับเรื่องนี้ในเวลาเดียวกันปัญหาของครอบครัวของจางเฟิงเหมยอะค่ะ มันค่อยๆโผล่ขึ้นมาด้วย สามีของตัวเธอนะคะ ใช้ความรุนแรงในครอบครัวมาหลายปีแล้วค่ะ ไม่ว่าจะอารมณ์เสียอารมณ์บูดยังไงนะคะ แล้วก็แบบแม้แต่ช้าไปนิดนึงนะคะ ของผู้เป็นภรรยาอย่างจางเฟิงเหมยก็สามารถจะไปจุดเพลิงโทสะของสามีได้นะคะทำให้แบบโอ้โหความเจ็บปวดทางด้านร่างกายนะคะ จากการโดนสามีใช้ความรุนแรงเนี่ยค่ะก็เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ในช่วงที่จางเฟิงเหมยอยู่ในช่วงพักฟื้นหลังจากการผ่าตัด ซึ่งควรจะเป็นช่วงที่เป็นเวลาแห่งความหวัง แล้วก็ความคาดหวังที่สุด ถ้าผ่านช่วงพักฟื้นนี้ไปได้ทุกอย่างจะโอเคเลิศเลอ perfect นะคะกลับกลายว่ามันกลายมาเป็นช่วงที่มืดมนที่สุดในชีวิตของเธอเลยค่ะจางเฟิงเหมยนั้นต่อสู้อย่างหนักนะคะ ภายใต้ไอ้ภาระแห่งโชคชะตานะคะ มีภาระอีกแล้ว แล้วก็ความเหนื่อยล้านะคะ จากความเจ็บปวดทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจจากครอบครัวเนี่ยจากสามีนะคะ ภาวะที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของทางแบบตัวเองอะที่ใส่อุปกรณ์เข้าไปใช่ไหมคะ ประกอบกับทางด้านของตัวของบริษัทชิงเฉิงเองตอนนี้มีความยุ่งยากอยู่กับปมของฉางเหอเจิ้งตี้หานหยวน ซึ่งมีผู้สมรู้ร่วมคิดทางธุรกิจอื่นๆ ต้องการจะโจมตีจี้ชิงนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ ไอ้พวกนี้นะคะ ไอ้กลุ่มเนี้ย ไอ้ฉางเหอเจิ้งตี้แล้วก็หานหยวนเนี่ยค่ะ ก็เลยนะคะ ร่วมมือกันใช้ปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการผ่าตัดใส่อุปกรณ์นะคะ ของชิงเฉินเทคโนโลยีลงไปของจางเฟิงเหมยเนี่ยละค่ะ เอามาปลุกปั่นสถานการณ์นะคะ โดยพยายามที่จะแสวงหาผลประโยชน์ของตนเองโดยการใส่ร้ายชื่อเสียงให้กับแบบให้ชื่อเสียงมันเน่าไปนะคะของชิงเฉิงเทคโนโลยี ซึ่งการโจมตีที่โหดเหี้ยมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้สถานการณ์ของบริษัทนั้นมันแบบโอ้ยุ่งยากมากขึ้น แต่ว่ามันเพิ่มค่ะความกดดันทางจิตใจให้กับผู้ที่เป็นผู้ป่วยอาสาอย่างจางเฟิงเหมยด้วยนะคะ เป็น2เท่าเข้าไปอีก ราวกับว่าตัวของเธอนั้นโดนแบบกดด้วยความกดดันนะคะ เหมือนก็อยู่ภายใต้พายุที่แบบถาโถมเข้ามาแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะนี้ในช่วงเวลาที่วิกฤตนี้นะคะ จี้ถิงแล้วก็จี้ชิง <laughs> จี้ชิงไม่ใช่จี้ถิง จี้ชิงแล้วก็หันถิงนั้นนะคะ เป็นบุคคลสำคัญตำแหน่งใหญ่โตในบริษัทค่ะ ต่างก็ต้องแบกรับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงนะคะ พวกเขาไม่เพียงแต่ต้องรับมือกับการโจมตีที่เป็นอันตรายจากผู้ที่มันสมรู้ร่วมคิดกันในโลกธุรกิจเท่านั้น แต่ว่ายังต้องรักษาขวัญและกำลังใจภายในบริษัทนะคะ แล้วก็ให้การรับประกันการทำงานตามปกติของบริษัทด้วยของพนักงานในบริษัทนะคะ เมื่อเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ แล้วก็การตั้งคำถามจากความคิดเห็นของสาธารณชนนะคะ จี้ชิงกับหานถิงก็จะต้องแสดงสติปัญญาแล้วก็ความกล้าหาญที่ไม่ธรรมดาเลย พวกเขาก็เข้าใจดีนะคะว่าความผิดพลาดใดๆเนี่ยมันสามารถจะนำมาสู่การล่มสลายของบริษัทได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเขาก็ต้องดำเนินทุกขั้นตอนด้วยความระมัดระวังอย่างสูงค่ะทีนี้นะคะในเวลาเดียวกันค่ะ จี้ชิงกับหันถิงของพวกเรานั้นก็ต้องหันมาใส่ใจนะคะ ดูแลสุขภาพให้จางเฟิงเหมยอยู่เสมอ แล้วก็มาค้นหาแผนการรักษาที่มีประสิทธิภาพที่สุด เพื่อจะให้จางเฟิงเหมยนั้นฟื้นตัวขึ้นมาให้ได้นะคะ พวกเขารู้ดีว่าจางเฟิงเหมยไม่เพียงแต่เป็นบุคคลสำคัญในชิงเฉินเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นผู้ให้การสนับสนุนทางจิตวิญญาณอีกด้วยนะคะสำหรับการฟื้นตัวของเธอค่ะ พวกเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะให้ใช้ทั้งเวลาแล้วก็พลังงานอย่างมาก มาที่โรงพยาบาลนะคะ พาผู้เชี่ยวชาญมาดู เพื่อที่จะหวังว่าพบวิธีการรักษาสำหรับคือที่มันเหมาะสม แล้วก็เกิดประสิทธิผลให้กับจางเฟิงเหมยเนี่ยแหละค่ะทีนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ ดราม่ามากค่ะละครบอกเลย พวกเขาพบกับความผิดหวังนะคะ แล้วก็มีความหวังขึ้นมานับไม่ถ้วนคือ เดี๋ยวก็ผิดหวัง เดี๋ยวก็เฮ้ยมีความหวังอีกแล้ว เดี๋ยวก็ผิดหวังไปอีกแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าค่ะสิ่งที่สะท้อนให้พวกเราเห็นก็คือว่าพวกเขาไม่เคยยอมแพ้ เพราะว่าพวกเขามีความเชื่อว่าตราบใดที่พวกเขาทำงานร่วมกันนะคะ ชิงเฉินเทคโนโลยีก็สามารถจะเอาชนะความยากลำบากไปได้ก็คือทำการทดลองทางคลินิกไปนะคะ จนกว่าจะประสบความสำเร็จนั่นเอง ทีนี้ต่อมาค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ สิ่งต่างๆก็เกิดความซับซ้อนมากขึ้น มันมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะคะ เกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ ก็คือจูโฮอี้นะคะ คนนี้เป็นผู้โลภมากทางเทคโนโลยีค่ะ อยากได้มากเลยนะคะ ความลับของบริษัทชิงเฉินมาเป็นเวลาแล้ว มาเป็นเวลานานแล้วไอ้จูเนี่ยนะคะ จูโฮอี้ก็เลยตัดสินใจลักพาตัวจี้ชิงค่ะ จริงๆแล้วก็เพื่อพยายามจะใช้สิ่งนี้เป็นภัยคุกคามที่จะ บังคับนะคะ ให้ทางชิงเฉิงเทคโนโลยีเนี่ยยอมจำนนกับมันให้ได้ในช่วงเวลาวิกฤตนะคะ หานถิงนั้นก็ก้าวมาข้างหน้าแล้วก็เริ่มการต่อสู้นะคะ เรียกได้ว่า ตายเป็นตายกันเลยนะคะ กับจูโฮอี้คนนี้แหละค่ะ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็พระเอกของพวกเราเนาะมีตัวพระเอกด้วย แล้วก็มีความยุติธรรมด้วย มีความดีด้วย ก็เอาชนะความชั่วร้ายได้นะคะ จี้ชิงได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็บริษัทของจี้ชิงก็รอดนะคะ ปลอดภัยรอดพ้นจากวิกฤตค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะ กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อชิงเฉิงเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ว่าเปลี่ยนชีวิตของ จางเฟิงเหมยอย่างสิ้นเชิงอีกด้วยนะคะ เมื่อเผชิญกับความยากลำบากมากมายค่ะ จางเฟิงเหมยก็แสดงเจตจำนงอันแข็งแกร่งที่น่าชื่นชมนะคะ เธอไม่ใช่คนที่อ่อนแอที่ปล่อยให้ตัวเองนั้นถูกโชคชะตาครอบงำอีกต่อไปค่ะ แต่ว่ากลายมาเป็นนักรบที่เผชิญหน้ากับความท้าทายของชีวิตอย่างกล้าหาญนะคะ การต่อสู้นะคะของจางเฟิงเหมยนั้นเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่วในโลกธุรกิจเลยแหละ คือเพราะว่าเธอนั้นเป็นตัวที่แบบจะประสบความสำเร็จไม่น่าสำหรับเครื่องมือและอุปกรณ์จากชิงเฉินบริษัทของนางเอกของพวกเรานะคะ ซึ่งตัวของตัวละครจางเฟิงเหมยเนี่ยยังได้ให้แบบกำลังใจทุกคนว่าห้ามยอมแพ้นะเวลาที่เจอปัญหาอย่ายอมแพ้กับปัญหาง่ายๆนะคะในเรื่องนี้นะคะ ถ้าเราดูเราก็จะเห็นว่าโอ้มันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างเช่นเดียวกัน ในโลกธุรกิจก็เป็นเหมือนสนามรบเนาะที่เต็มไปด้วยแผนการ แล้วก็มีถ้าใครไปจับมือกันโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ก็เรียกว่าการสมรู้ร่วมคิดนะคะ ที่มองไม่เห็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ต่อสู้โดยไม่รู้ว่าศัตรูมีกี่คนมีใครบ้างนี่ก็ถือได้ว่าก็สามารถจะพลาดได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วน จี้ชิงกับหานถิงนั้นนะคะ คนหนึ่งสมองดีปัญญาดีแล้วก็โชคดีนะคะ นั่นก็คือจี้ชิงอีกคนหนึ่งเงินทุนถึง แล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ แล้วก็รักนางเอกสุดๆ ถ้าเกิดว่าหานถิงไม่รักนางเอกนี้ถ้าจะแย่นิดนึง เพราะว่ามีคนอยู่กับนางเอกเนี่ยน่าจะน้อยนะที่อยู่ได้นะคะ เพราะว่านางเอกค่อนข้างจะมีความคิดเป็นแบบยังไงดีนะ ความคิดค่อนข้างแข็งอะ <laughs> แต่ว่าสองคนเขารักกันนะคะ เอาละค่ะ ก็ณจุดนี้นะคะ ละครเรื่องนี้ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงกำลังใจเนาะ แล้วก็การต่อสู้ของจิตวิญญาณนะคะ รวมทั้งการรับรู้ถึงความรับผิดชอบที่ต้องมีต่อสังคมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะละเลยได้นะคะ โอ้โหค่ะ ตบมือนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ คนเราต้องมีความหวังนะคะ แล้วก็อย่างที่ตัวละครจางเฟิงเหมยนี่ได้ทำให้พวกเราดูผ่านทางหน้าจอว่าถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตชีวิตมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ความหวังมันถูกดับไปกี่ครั้งก็ตาม แต่ว่าทุกครั้งที่มีความหวังก็ต้องสู้เต็มที่นะคะ ต้องดิ้นรนนะคะ ให้แบบในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ต้องมีแรงบันดาลใจคิดในแง่บวกว่าเฮ้ยอยู่ต่อดีกว่า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบอะไรเงี้ยนะคะ ทำจิตใจให้มีความสงบ <laughs> ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปกังวลเรื่องใครแล้วนะคะ ถ้าตัวเองป่วยอย่าง ถ้าตัวพวกเราป่วยเราก็กังวลแต่ตัวเองก็พอ <laughs> ไม่ต้องไปคิดกังวลถึงคนอื่นนะคะ ลูกๆหลานๆอะไรเงี้ย พี่ๆน้องๆก็ปล่อยเขาใช้ชีวิตไป เราก็มาดูแลตัวของเราเองนะคะ นี่สำหรับท่านที่ป่วยเนาะ เอาละค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีกำลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ถ้าท่านใดต้องการกำลังใจในการต่อสู้นะคะ ก็ดูซีรีส์ที่ให้แรงบันดาลใจ แล้วก็เพิ่มความเข้มแข็งให้กับจิตวิญญาณนะคะ ต้องใช้คำนี้นะคะ ถ้าหัวใจแกร่งแล้วส่วนใหญ่จะรอดค่ะ ถ้าเกิดว่าหัวใจยอมแล้วเอ้ยไปก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้นะคะ สู้เพื่อชัยชนะของตัวเองนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนก็เรื่องนี้ใกล้จะจบแล้วนะคะ ก็ดูหวานๆไปนะคะ เรื่องนี้มีหลายรสชาติเลยค่ะจำนวนตอนไม่เยอะนะคะ แต่ว่าใส่ดราม่ามาเต็มๆเลยนะคะ อย่าลืมดูกันสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ